นี่เปิดไมค์แล้วนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เออ
วันนี้ผมอยู่ช่อง TORA ครับผมวันนี้จะ
จ้า
จริงๆจะ
มาเล่นเกมกันนะครับ
จริงๆจะแข่งตอบถามนี่แหละแต่ว่า
เล่นเกมอะไร
จะแต่ว่าเกิดปัญหานิดหน่อยก็เลยไปเลื่อนไปอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดก็แล้วกันก็เลยรอบนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิป reaction ก็คือย้อนรอยคลิปเก่าๆนะครับ คือจากช่อง TORA นะครับ ไม่ใช่ช่องอื่นนะจาก TORA เลย จะมีคลิปไหนบ้าง แล้วจะมีคลิปที่แบบแจ้งเตือนไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวจะแบบ ถ้าพร้อมยังครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหม่อมแม่ครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยดีกว่า อ่า ไอโพสคลิปแจ้งเกิดเองอ่ะ คือคลิปอะไร คลิปอะไร แจ้งเกิดอ่ะ
เล่นเกิด
แจ้งเกิดคลิปเองนะผมคลิปแรกอ่ะ
ไอ้พูดจูบ่าวไอ้พูด
ไอ้ควยพูด
ว่าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคลิปที่แจ้งเกิดไอ้พุทธก่อนว่ามีคลิปไหนวะที่แจ้งเกิดไอ้พุทธอ่ะขอคลิปแรกที่เองโผล่มาในช่องก็คือคลิปแหละโผล่มาครั้งแรกอ่ะ
คลิปอะไรนะ
คลิปที่โผล่เองโผล่มาครั้งแรกในช่องอ่ะหาดูกันนะมีคลิปไหนที่โผล่ไปครั้งแรกในช่องแป๊บนึงรอแป๊บนึงอ่าที่โผล่ในช่องครั้งแรกจะอยู่ในคลิปอ่าแข่งตอบคำถาม อี พี ที่สองฝรั่งเศสซ้ำรอยนะดูมาดูกันคลิปแรกที่เองเองโผล่มาเลยอ่ะ
แล้ว
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมชอบโถล้าโดนฉากท้ายฉากท้ายนะแล้วไอ้มองไอ้มองนะทาแป้งไม่พอนะยืนเต้นด้วยไก่ย่างหนึ่งที
ถ้าไก่ย่าง
ไอ้โมเต้นไก่ย่างไม่เป็นตอนนั้นอ่ะ
เต้นไก่ย่างได้นะเต้นไก่ย่างได้นะโอ้ยเป็นไงล่ะ
ไอ้โมเต้นไก่ย่างไม่เป็นด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ
เอาเพลงมาเร็ว
ไอ้โพสไอ้โพสนะ
ไอ้หม่องเต้นไก่ย่างไม่เป็น
หนึ่งไก่เดี๋ยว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 
ก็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 ทำไมกันนอนได้ไงวะ
ดูดูฉากนี้ให้ดีนะ
ไอ้มองให้กูดูมึงกูดูอะไรเนี่ยกูดูหลังข้าว
เฮ้ยไอ้นี่เรื่องจริงไอ้นี่เรื่องจริงฉากนี้เลยฉากนี้เลย
อยากดูมึงเต้นมึงไม่ได้อยากดูหลังคามอง
อะไรโคตรจริงอ่ะแม่ง
แล้วแล้วพอแล้วใส่ชุดแมนยูเต้นอ่ะ
เด็กแมนยูมันเต้นไก่ย่างอะไรเนี่ย
ดูดูเมสซี่ดูเมสซี่มานั่งดูเมสซี่นั่งดูดูแมนยูเต้นฝั่งนี้คือเมสซี่มาดูแมนยูเต้น ใส่เสื้อแมนยูเกงอาร์เซนอลในฉากจำมาเลย
แมนยูอาร์เซนอลนะ
กูได้แมนซีเกงนักเรียนไอ้โพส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 เป็นไงบ้างคลิปแรกที่เองเห็นมาไอ้โพสไอ้โพสเองตายสิรอเองตายดิ
จะตายคาห้องน้ำนะ เหมือนตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆอ่ะ
ไอ้โพส
อะไรกายขาวหนาม
อ่า เองเองคิดว่าเองเองคิดยังไงว่า เองไปเอาฮาในท้ายคลิปอะตอนที่ฉากที่ไอ้หม่องมันจะได้ไก่ย่างอะ
ไอ้เหี้ยสาวสาวสาวๆมองกูว่ากูไม่ชอบเลยสัตว์สาวสาวๆไม่มองกูเยอะ
เอาไง
เหี้ยทำคลิปแบบนี้สาวไม่เอา
ไอ้หมอง มันได้เต้นไก่ย่างอีก อี พี หนึ่งคือ อี พี ที่สามมาดูเลย
คือถ้า จะรู้เรื่องเพราะว่าน้องอาจจะเคยเรียนตลาดเรื่องนี่แหละ แล้วก็ไอ้
กลับใช่ไหม
การ์ตูนกราฟไว้ไว้ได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 ้
อย่างนี้เลย
แล้วก็แองกี้เบิร์ด
แล้วก็มีภูก็ได้ที่เป็นแบบตัวสีเหลืองนะวินดี้วินดี้ภูแล้วก็สตีฟก็ได้
บิ๊ก
ดูฉากนี้นะเพลงเกิดนะเพลงน่าจะเกิดเพลงน่าจะเกิด
ไม่ตา
ใส่เสื้อนี้
เสื้อสี
ใส่เสื้อนี้
ดูแบบเรียน
ต่อไปนะครับ เริ่มนะครับรับสามเตรียมพร้อมยังสาม
ไอ้โม่นี่เพลงมึงเหรอ
สามสอง
นี่กูบอกเสื้อ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบปีกซ้าย เสียบปีกขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
อ่าเดี๋ยวดูแค่นี้พอเดี๋ยวคลิปติดเหลือง
คลิปติดเหลืองนะครับคลิปติดเหลือง
มาจังหวะนี้ฮะ เจอช็อตคลิปนี้ให้ดีฮะ คลิปนี้แหละ ที่เราเล่น Free Fire กับแฟนครั้งแรกในชีวิตฮะ
ติดเหลืองนะเนี่ย
รอแป๊บนึง
ไอ้เชี่ยเลยนะเหตุการณ์จริงอะ
นี่นี่ Free Fire นี่นี่ Free Fire นี่คลิปต่อไปนี่
เจอผีป่ะ
เฮ้ยยังยังนะ
เฮ้ยยังยังนะยังนะ เต็มเต็มฮะ จะเอาคนเหรอ ให้ตายทั้งทีมเลย
Quadra kill.
ขอขนาดเลยคืนนี้
ตรงนั้น
ของถนัดเราเลยทีนี้ฮะมา ตกก่อน
นะที่ต้องหา หากระสุนปืน
เล่นเกมกับ
ก่อนแป๊บนึง ไม่คนเลยคนเที่ยว โอเคครับผม เฮ้ย ฮันแน่ฮันแน่ ห้าวกาแฟเราใช่ไหม ครับทั้งทีมฮะ
ในคลิปนี้นะกินคลิป Free Fire นะไม่ต้องเสิร์ฟเยอะอะอ่าลืมบอกไปเดี๋ยวเราจะดู reaction กับเติ้ล
มาตอนนี้เราจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้
เอา
เอาตัวรอดให้ได้แล้ว
เพราะเบอร์สองก็ตุยแล้วเนี่ยเบอร์สอง เบอร์สองตุยแล้ว
โอ้โหยังไม่ได้ทำ
โอเค คลิปของช่อง TORA มีแค่นี้นะ เดี๋ยวช่องต่อไปฮะ เดี๋ยวขอไปดูนิดนึงก่อนช่องต่อไปมาช่องต่อไป
เล่นเกมไหนก็แพ้บ่อยที่สุดอ่ะ
คิดว่าใครช่องนี้เลยช่อง ตายของหม่องฮะ นี่ฮะ คลิปที่กูเราได้โผล่มาในไอ้นั่นครั้งแรกอะมาโผล่ในครั้งมาโผล่ครั้งแรกในคลิปที่มีชื่อว่า เอ่อขอหาดูก่อนเยอะมาก เยอะเลยคลิปนั้นน่ะ เยอะเลยคลิปนั้นน่ะ เป็นอยู่ในคลิปทีมสลีกฮะ
เฮ้ยมีมลีกเนี่ยใช่หรอวะ
มันมีในดีมลีกคลิปหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้พบเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ที่เราโผล่โผล่ในช่อง
สวยแต่ก่อนเนี่ยไม่ยังสวยเลย
นี่สองสองนะสองสองนี่ใช้จุดโทษนะ นี่ใช้จุดโทษนะ
ไอ้เหี้ยสิบเดือนที่แล้วโคตรนานว่ะ
นี่ช็อตนี้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเต เสียจังหวะนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงเป็นโล่งเลย ลูกแรกเข้าฮะลูกหอยหมองฮะบันเทิงแน่นอน ชนคาน แล้วลูกต่อไปเรายังเข้านะลูกต่อไปไม่เข้าปึ๊บโกรับได้นะลูกต่อไป และลูกนี้ปังติดเซฟอีก ลูกต่อไปฮะ ลูกที่สามฮะที่เจอที่ได้เนี่ย เข้าฮะโกยังยืนเหวออยู่เลยฮะ อีกคนอีกลูกหนึ่ง ไปนู่นเลยฮะ ไปไกลเลยฮะและลูกสุดท้ายลูกตัดสินแล้วลูกนี้ก็เข้าเรียบร้อย
เล่นหมดไหมอ่ะ
สุดยอดมากครับลูกลูกลูกนี้เข้าเลย เด็ด ทาง ช็อตเด่นเลยนั่นน่ะ คลิปต่อไปฮะก็คือคลิป ไอ้พุทธเจอกับไอ้หมองฮะจะเป็นดรีมลีก เจอรี่ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลฮะ
อันนี้มึงก็กูเลย
ไอ้ฉากนี้ฮะจะจบ้ในอีสกอร์เท่าไหร่ฮะ
เฮ มันไม่มีจุดโทษไอ้เหี้ย
รอบนี้ไม่มีจุดนัดนี้ไม่มีจุดโทษมะเพราะว่าดูจากสกอร์ดิ สี่หนึ่งพูนสวัสดิ์ หนึ่งต่อห้าทีนี้แหละเรโดลิเวอร์พูลขึ้นนำฮะ สุดท้ายก็จบเกมฮะแมนยูเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ฮะหนึ่งประตูต่อห้าครับ เล่นเป็นหรือเปล่าก็เพราะคุณแมนยู ก็จบเพียงเท่านี้ก็ถ้าสมมติ reaction อี พี ที่สองจะไปดูในช่องเอ่อช่องต่อไปนะจะไปดูในช่องอ่า ช่องเราแล้วก็ไปช่องมองแล้วก็ไปช่อง ซี ไม แซ ฮะแล้วก็ไปช่องไอ ช่องอื่นๆที่แบบ เคยลงคลิปบ้างแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหมอแมนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับถ้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายก๊อกก๊อก